Hobby Bear สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจที่ผมเล่นคุณเล่นหรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวของใหม่อีกแล้วแทนแทนแทน SD World Hero Sasuke Delta Gundam กับ War Horse ครับนะ ออกมาอีก 2 ตัวนะครับ นั่นก็คือตัวซาสึเกะ ตัวที่อยู่กับโนบุนากะนั่นเองกับม้าของโนบุนากะนะครับ เอาลงก่อนบังหน้า ขอบอกว่าทั้ง 2 ตัวนี้งานดีมาก แอบดูม้ามาแล้ว ไม่มีสติกเกอร์เลยนี่ ดูสวยอยู่นะ เอาไว้ให้โนบุนากะนั่งหรือว่าให้ SD World ตัวไหนนั่งก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ ซาสเกะครับ สวยอยู่นะ ที่สำคัญมีลูกเล่นแปลงร่างเป็นหมาด้วย เห็นป้าเห็นป้า น่าสนใจน่าสนใจอ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะไม่โม้เยอะแล้ว เดี๋ยวเราไป เปิดกล่องดูเจ้าซาสึเกะกับหมาศึกกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเขาจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องหมาศึกกับซาสึเกะกันเลยดีกว่านะครับ มาเริ่มจากหมาศึกก่อนเลยดีกว่า กล่องน้อยๆนะฮะนี่ เปิดมาอ้าวมีถุงเดียวนะครับ ถุงแรกนี่เป็นจอยนะครับเป็นจอยว่ะเป็นแผงใสนะครับ สีแดงนะ แล้วก็แผงด้านหลังเป็นชิ้นส่วนขาม้านะฮะ เห็นไหมขาม้านะ แล้วก็ด้านหลังเป็นตัวม้ากับหัวม้านะครับ มีแค่นี้เอง มานับแผงกันแผงน่าจะเยอะ 1 2 3 3 แผงครับ <laughs> วิธีประกอบไม่ยุ่งยากนะ ประกอบง่ายเลยแหละ นี่แล้วก็วิธีที่จะเอาตัวหุ่นขึ้นไปนั่งบนม้านะครับ เห็นไหมเอ่ย ยืดตัวม้าออก เปิดตัวม้า แล้วก็ตัวหุ่นนี้ถอดกระโปรงออกนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่ ก็เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จแล้ว แล้วตอนถ่ายรูปเดี๋ยวผมจะเอาตัวโนบุนากะขึ้นให้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา กล่องที่2ซาสึเกะครับ มาเปิดดูข้างในกันเลยดีกว่า ถุงแรกก็เจอสติกเกอร์เลยครับ โอเคสติกเกอร์แอบเยอะนิดนึงนะครับแล้วก็ด้านหลังแผงด้านหลังเป็นดาบนะครับแล้วก็เขานะตัวสติกเกอร์มันบังอยู่นะครับ แล้วก็ แผงด้านหลังอีกทีหนึ่ง มีกรงเล็บนะครับเห็นป่ะ น่าจะเป็นช่วงขานะ รายละเอียดดีอยู่นะครับมาถุงต่อมาเป็นดาวกระจาย ดาวกระจายหรือผมซาสึเกะเนี่ย ผมไม่มั่นใจนะอันนี้ แล้วก็เป็น แผงใสสีฟ้านะครับ สีนี้สวยนะสีฟ้าสวยเชียวแล้วก็เป็นโครงด้านในครับ มา แล้วก็ถุงต่อมาเอาถุงสุดท้ายแล้วเฮ้ยมีหน้ากากหมามาด้วยนี่เห็นปะ เห็นหน้ากากหมาไหม มีหน้ากากหมามาด้วยนะ แล้วก็เป็นเกราะนะครับนี่เป็นเกราะช่วงตัวช่วงกระโปรงช่วงแขนนะ รายละเอียด detail ดีเลยแหละรายละเอียดดีเลยล่ะสวยเลยล่ะ ใช้ได้ใช้ได้นะแล้วมีลูกเล่นแปลงเป็นหมาอีกต่างหาก นี่เขาก็จะมีการ์ตูนสั้นของเขานะครับในเล่ม มานับดูดีกว่ามีกี่แผง1 2 3 4 5 6 7 แผงสติกเกอร์1แผงครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีการแปลงเป็นหมาก็ไม่ยากนะง่ายๆเลยพับไปพับมานี่ เห็นปะ เดี๋ยวตอนประกอบเสร็จถ่ายรูป จะแปลงให้ดูครับนี่อันนี้ artwork หน้าเล่มนะครับ สวยอยู่นะ อ่ะเอาเป็นว่าไม่พูดเยอะแล้วอยากประกอบ ทำเวลา <laughs> ไม่ใช่หรอกคือจริงๆคือเฮ้ยพอเห็นหน้ากล่องแล้วมันสวยอะซาสึเกะสวยกว่าที่คิดไว้อะเป็นตัวที่คิดไม่ถึงว่ามันจะสวยอะแต่มันสวยอะ ก็เลยแบบตื่นเต้นเล็กน้อยตอนที่ได้ของมานะครับอ๋อผมลืมแล้วเนี่ย ซื้อ2กล่องตอนนี้นะเขายังแถมนี่อยู่นะชุดเอฟเฟกต์นะครับ ลองสอบถามร้านที่ขายดูนะว่ายังมีอยู่ไหม สำหรับตัวผมซื้อมาจากร้านดีทอยกันดั้มเมกาพลาซ่าชั้น2นะครับลองไปดู รีบๆไปดูนะครับเดี๋ยวตัวเอฟเฟกต์จะหมดนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปประกอบหมาศึกกับซาสเกะให้เป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับประกอบเสร็จแล้วจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลย ตัดตะดัดตะแดนแล้วเราก็ประกอบเจ้าซาสเกะ Delta Gundam แล้วก็เจ้า War Horse หมาศึกเสร็จแล้วนะครับ มาดูเจ้าหมาศึกก่อนเลย ดูใกล้ๆเฮ้ยหมาสวยนะ นี่ เฮ้ยเท่นะเนี่ยดูเผินๆดูเหมือนม้าธรรมดานะแต่พอประกอบเสร็จแล้วแบบเออว่ะอลังดีเหมือนกันนะ ม้าศึกจริงๆเลย วิธีการที่จะเอาตัว SD นะครับมานั่งนะฮะก็คือ ดึงตัวม้าออกก่อนดึงตัวม้าขึ้นอย่างนี้แล้วก็เปิดออกอย่างนี้ เอ้ย อึ๊บ อย่างนี้นะฮะแล้วก็เอาตัว SD มาใส่ให้นั่งตรงนี้นะแล้วก็กระโปรงถอดตูดตรงกระโปรงเนี่ยมาติดตรงนี้นี่เห็นไหมตรงนี้เป็นที่เสียบกระโปรงนะครับ แค่นี้เองง่ายๆง่ายๆโอ้ย แต่ตรงเนี้ยมันหลวมหน่อยนะขยับแล้วมันก็จะหลุดนะฮะแต่ก็ ประกอบกลับเข้ามาใหม่ได้ง่ายๆครับนี่ นี่จะมาศึกนะครับมาดูที่ซาสึเกะกันบ้าง เฮ้ยเขาบอกว่าซาสึเกะสวยนะ เป็นอะไรที่คิดไม่ถึงเหมือนกันนะว่า จะออกมาสวยนะครับ เป็นตัวที่ไม่ได้ตั้งความหวังอะไรไว้เลยแต่ ออกมาดีครับออกมาสวยเลยนี่ ใช้ได้ใช้ได้แต่มันจะยุ่งยากหน่อยตรงสติกเกอร์เห็นป่ะ มันแปะสติกเกอร์เยอะมากนะผมใช้เวลา10กว่านาทีนะในการแปะสติกเกอร์ตรงเนี้ยตรงหน้ากากหมาเนี่ยแล้วก็ตรงตามตัวมันเนี่ย ข้อเสียของ SD สติกเกอร์ของ SD World Hero ก็คือว่า แปะผิดคุณแกะออกมาไม่ได้นะครับ ผิดแล้วผิดเลย แปะผิดแกะหรือค่อยๆพยายามเลาะขาดครับยังไงก็ต้องระวังให้ดีฮะ ตัวสติกเกอร์ของ SD World Hero นี่เป็นอะไรที่ห้ามแปะผิดเลยครับ เจ้าซาสึเกะเนี่ยที่เขาให้มาก็จะมีดาบนะครับนี่ดาบข้างหลังนะ กรงเล็บนี่กรงเล็บแล้วก็มือที่ว่าเป็นมือไล่คาถานะครับมืออย่างเงี้ยมือนินจานี่ ให้มาแค่นี้เองไม่มีอะไรเยอะแยะ เจ้าซาสึเกะจะมีลูกเล่นแปลงร่างเป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับแปลงร่างเป็นหมานั่นเองเดี๋ยวตอนถ่ายรูปจะแปลงร่างให้ดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปจับเจ้าซาสึเกะกับ หมาศึกถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย เป็นไงกันบ้างครับ กับงาน SD World Hero Sasuke Delta Gundam กับ War Horse หมาศึก โอ้ ขอบอกเลยว่ายกโปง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 ยกโป้งให้เลย ผมว่าผมพูดตลอดคลิปเนี่ย เรื่องที่เจ้าซาสึเกะกับ หมาศึกเนี่ย ผมไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ คือออกมาก็เก็บให้ครบตาม number แค่นั้นเอง แต่กลับกลายเป็นว่า เฮ้ย ประกอบเสร็จมันสวยอะทั้งซาสึเกะทั้งม้าศึกเลยอะ มันเป็นดำตัดแดงอะสวยสวยสวยมากครับ สวยจริงๆ นี่ขนาดต่อดิบไม่ได้ทำอะไรเลย ยังสวยขนาดนี้ ผมว่าตัวซาสึเกะนะ ใครที่ทำสีเนี่ย ผมว่าเอาตัวเนี้ยไปทำอะสวยครับ เท่ครับ อวยครับ อวยอวยอวยซาสึเกะครับตอนนี้ <laughs> เป็นตัวที่ไม่ได้คาดหวัง เป็นตัวที่แบบว่าอยู่นอกกระแสผมมาก แต่ก็กลับออกมาเนี่ย สวยใช้ได้เลย เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไง คิดเห็นเหมือนผมไหมว่าเจ้าซาสึเกะตัวนี้สวย คอมเมนต์คุยกันข้างล่างได้นะครับ จะเมาส์มอยเรื่อง SD World Hero ก็ได้นะครับ พวกเรายังจะต้องบาดเจ็บกับ SD World Hero กันอีกยาวๆครับ ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องเลย อ่ะเอาเป็นว่า Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนจากกันฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ เวลาพาไปไลฟ์ที่ไหน หรือเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เด้งให้ดูก่อนใครเลย ช่วงนี้โควิดยังระบาดหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับ ดูแลตัวเอง take care yourself กันวนไปนะครับ สวมแมสล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนเราเอง กินน้ำกันเยอะๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ วันนี้ Hobby Bear ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย Hobby Bear